สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระเนื้อโลหะนะครับอยุธยา เป็นยอดธงนะครับ ยอดธง พระยอดธงเนื้อเนื้อโลหะ สวยงามครับน่าจะ เป็นยุคยุคเดียวกันกับพระเนื้อโลหะที่ผมได้มาน่าประมาณสองสี่ห้าหนึ่งหรือสองสี่ห้าอะไรเงี้ยสองสี่ห้า สองสี่หกอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น สวยงามครับห้าองค์เป็นเนื้อโลหะ สีทองนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปตรวจนะครับ แต่ก็คาดว่าไม่ใช่ทองหรอก เพราะว่าผมไปตรวจเนื้อเดียว ไปตรวจอันเดียวก็น่าจะเป็นเพราะอยู่ในในชุดเดียวกัน นะครับ น่าจะอยู่ยุค ยุคช่วงหลังๆนี่แล้วล่ะฮะ แต่สวยงามนะครับ น่าจะมีการปลุกเสกที่ดีแล้วก็มีพุทธคุณอยู่นะครับจะมีมีการปลุกเสกใหญ่ นะครับ เพราะที่ได้มานี่ก็ได้จาก ผู้ใหญ่ นะครับแถวต่างจังหวัด เขาก็ชอบเก็บ เก็บเราก็ท่านเสียไปแล้วผมก็เอามาต่อ นะครับ ลูกหลานก็ให้มาเราก็เอามา เอามา อ่าเก็บไว้ดูแลอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็เลย เห็นว่าเราทำตรงนี้แล้วนะครับ เราทำเกี่ยวกับ เรื่องให้เช่าพระอยู่แล้ว YouTube TikTok อยู่แล้ว ก็เลยเอาออกมานะครับให้ทาง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้ชมกัน นะครับ ถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลง คลิปไว้ที่ จะลงราคาไว้ข้างๆนะครับ ให้ให้ชมกันไม่ราคาเบาๆไม่หนักหรอกครับ เอาที่ซื้อหากันได้นะครับ เพราะวันหนึ่งถ้า อ่า อันนี้น่าจะอยุธยานะครับ ผมสวยงาม นะครับ รูปแบบสวยงามเป็นสีทอง เป็นสีทองแต่เนื้อในผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร นะฮะ เดี๋ยวต้องลองขูดดู ต้องลองขูดดูว่าเป็นเป็นเนื้อข้างในเป็นสีอะไร ว่าเป็นเป็นโลหะหรือว่าเป็นทองเหลืองหรือว่าทองแดง นะครับ แต่ถ้าสมัยก่อนๆนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อผสมนะครับ จะหนักไปทางทองแดง แล้วก็สีพวกนี้ก็จะเป็นสีทอง สีทองนี่ก็เป็นสีที่ น่าจะชุบหรือพ่นเลยนะผมว่าพ่นคงเป็นไม่ได้หรอก น่าจะชุบมากกว่าเพราะสมัยก่อนนี้คงไม่มีเครื่องพ่น นะครับ น่าจะชุบชุบชุบแล้วก็วางแล้วก็โรย โรยผงสีเหลือง ทับไปอีกทีหนึ่ง นะฮะเพื่อที่จะให้ดูสวยงามเพื่อจะรักษาสีทองไว้ นะครับผม ถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ทั้งแอดไลน์เข้ามาแล้วก็คุยกัน นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ ดูให้ได้ชมให้ได้ดูกันของใหม่ๆแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวจะไปหามาอีกเยอะๆนะครับ เอาแปลกๆเข้ามาให้ให้ชมกันนะครับ ได้ชมแล้วก็ได้ศึกษากันนะครับ ถ้าใครอยากศึกษาอยากอะไรก็ลองลองลองทักเข้ามาแล้วคุยกันนะครับ หรือจะแวะเข้ามาดูมาชมก็ได้ เดี๋ยวผมจะใส่ตู้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ลองศึกษาประวัติศาสตร์กันดู ว่าจริงแท้ยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมกำลังจะทำห้องอยู่นะครับทำห้องสำหรับให้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยว่ามันอ่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง หมายถึงว่าหาหาต้นสายปลายเหตุของของพระต่างๆที่ที่มาเนี่ยปลุกเสกวัดไหนอะไรยังไงเงี้ยฮะสร้างเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็หาข้อมูลประมาณนี้ถ้ามีข้อมูลประมาณนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ทุกอย่างแหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วพระพวกนี้ส่วนส่วนมากเลยเนี่ยก็จะมาจากวัดใหญ่ซะส่วนใหญ่ วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลจะสร้างเยอะนะครับ จะสร้างเยอะแล้วก็ปลุกเสกไว้เยอะในช่วงปี สองพันสี่ร้อย กว่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้ก็เลยแต่ว่าแต่ว่าเราเองก็ต้องหาหลักฐานก่อน แล้วก็ไม่รู้เขามีหลักฐานการสร้างไว้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะออกมาจากที่นี่เยอะที่อยุธยานะครับผม ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ